ทุกคนไฟดับหลอดโน้นนะคะกำลังจะอัดคลิปอยู่ดับเฉยเลยนะคะอ่ะเข้าคำถามกันดีกว่านะคะว่าที่ปากีมีกัญชาด้วยเหรอคะแล้วผิดกฎหมายไหมเขาปลูกไว้ทำอะไร <laughs> จริงๆแล้วขวัญจะบอกอย่างนี้นะคะว่าที่ปากีมีกัญชาเยอะมากแต่ไม่ได้ปลูกนะคะมันเกิดเองตามธรรมชาติซึ่งมันมีต้นหนึ่งมันก็จะมีต้น2ต้น3ต้น4แล้วก็เป็นป่ากัญชาไปเลยนะคะคือมีเยอะมากมีทุกที่นะคะซึ่งพอถึงฤดูร้อนมันก็จะเกิดของมันเองเราไม่ได้ไปปลูกมันนะคะแต่ถามว่าผิดกฎหมายไหมผิดค่ะเพราะว่าคนที่นี่เนี่ยคือกฎหมายอ่ะกฎหมายก็ใช้กฎหมายอิสลามใช่ไหมแล้วอิสลามไม่ได้รองรับกัญชาว่าถูกกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกัญชาก็ยังผิดกฎหมายอยู่แต่คนที่เนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบไปเล่นไปลองไปอะไรนะเขาเห็นแบบแล้วเขาก็แบบถางทิ้งไปเลยอะไรอย่างงี้เขาไม่ได้ไปสนใจเหมือนบ้านเรานะบ้านเราเห็นต้นกัญชาโอ้โหยังกับเห็นทองแต่ที่นี่คือแบบเฉยๆนะทุกคนค่ะมันก็เหมือนวัชพืชชนิดนึงอะที่เกิดข้างทางนะคะสำหรับคนที่นี่นะคะกัญชาไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนะคะ